สวัสดีครับผมสิงห์เท่า วันนี้มี เพื่อนๆในเฟซขอเพลงของ Smile Buffalo มาเพลงดีเกินไป อยู่ในคีย์ D เพราะเพลงนี้มีการเทคนิคการใช้เล่น ใช้วาล์วเข้ามาช่วย ตัวแรกตอน intro อยู่ใน ช่วงคอร์ด D ที่ผมจะเป็นมีคอร์ด D อยู่ในกลุ่มของคอร์ดเราจะ picking คล้ายๆ picking แล้วก็มาสายหนึ่งเปล่า คอร์ด A จะมีนิ้วก้อยเข้ามาเกี่ยวตัว E แล้วก็สไลด์ แล้วก็สไลด์มาเป็นบล็อกคอร์ด G แล้วมา A จบด้วย B minor อันนี้ผมเล่นเต็มๆให้ดู ช่วงคอร์ด G กับ A ไหลเราจะ picking แล้วก็ไล่ขึ้น A พอเข้าท่อนโซโล่อ่าจะมีเทคนิคการเล่นวาล์วเราก็เหยียบวาล์วลงไป วาล์วตรงนี้ เท้าเราทำทำความถี่ให้เป็นเสียงอู้ก่อนพักขึ้นมาข้างบนจากนั้นจะเป็นวาวเราค่อยกวาดลงไปอยู่ในบล็อก สายสามอยู่สายสามช่องที่เก้านิ้วนาง สายสองนิ้วสิบแล้วสายสามจะดัน ในตรงช่วงที่ดันไปนี้ เท้าเราจะกวาดลงไป ตรงนี้เราก็ดันปกติไป แล้วมาสายสามบาร์เจ็ด คลายลง กวาดลงไป อ่าจากนั้นขึ้นมาสายห้าช่องที่เก้า อ่าเอาใหม่ จากนั้นนิ้วชี้ทาบ แล้วใหม่ครั้งหนึ่งสายหนึ่งช่องที่เจ็ด จากนั้นเราจะไหลขึ้น ตรงนี้จะเท้าจะคุม ขึ้นลงลักษณะนี้ ตัวไล่ขึ้น ตรงนี้ระวังเราก็ค่อยวางมาเป็นวงล้อเรา ประมาณนี้ฝึกการเล่นควบคุมเท้าวาวให้คล่องก่อนนะครับ จากนั้นค่อยฟังเสียงสำเนียงเขาคล้ายๆอย่างนี้ การดีดคู่ ฝึกทีละชุดบล็อกก่อนนี้ก็ได้ฮะ จากนั้นค่อยๆปรับความเร็วบีทของเพลงไป โอเคครับกับทริคเพลงดีเกินไป Smile Buffalo โอเคครับดีครับ